วิธียกเลิก Disney Plus Hotstar นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากจ่ายในทุกๆเดือนนะครับ อยากจะยกเลิกเราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ผ่านแอปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เรามากดโปรไฟล์ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดศูนย์ความช่วยเหลือและการตั้งค่า จากนั้นให้กดตั้งค่าบัญชี อ่ะทีนี้นะครับเราก็สามารถมากดยกเลิกจากตรงนี้แบบง่ายๆได้เลยครับ อ่ะก็กดดำเนินการยกเลิกตรงนี้ได้เลยครับ ทีนี้นะครับจะมีข้อมูลที่สำคัญบอกให้เราเลยนะครับว่าถ้าเรานะครับต้องการยกเลิกแพ็กเกจแพ็กเกจที่เราซื้อนะครับจะไม่มีการต่ออายุให้เราแบบอัตโนมัติแล้ว และถ้าเรานะครับมีวันคงเหลือ ก็สามารถดูได้ต่อนะครับจนถึงวันที่ขึ้นแสดงผลให้เราดูตรงนี้นะครับอ่ะก็สามารถดูได้ต่อนะครับแต่จะไม่สามารถนะครับคืนเงินในวันที่เหลือได้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเรายินยอมนะครับก็สามารถกดฉันต้องการยกเลิกได้เลยครับ โอเคครับ จากนั้นจะบอกนะครับว่าเราสามารถดูได้อีกกี่วัน และจะมีข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส ขึ้นให้เราแบบนี้ ถ้ากดเข้าไปนะครับก็จะมีข้อมูลบอกนะครับว่าเราได้ยกเลิกแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar แบบนี้เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะยกเลิกนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆได้เลยครับ และถ้าในอนาคตนะครับเราอยากจะกลับมาดูต่อ ก็สามารถกลับมาซื้อแพ็กเกจในช่วงเวลานั้นๆได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ